ปลูกต้นไม้ง่ายเข้าไว้ค่ะ ไม่ต้องอะไรยุ่งยากนะคะ อะไรที่ทำให้ชีวิตเราง่ายทำไปเลยค่ะ ต้นไม้โค่น พลูราชินีเลยไม่มีที่ไต่เลยค่ะ พาดเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ พลูราชินีใบยักษ์นะคะ พลูราชินีหินอ่อนใบยักษ์ค่ะ อ๋อย แล้วจะช่วยเหลือเขายังไงดีเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้แม่นันล่าได้กิ่งพลูด่างยักษ์มาเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นบอสเอามาฝากนะคะ จากจังหวัดระยอง แล้วก็จากสวนธรรม แม่นันล่าก็ชำน้ำไว้ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเอามาลงดินนะคะ คือมันเยอะมาก เยอะจัดเลยค่ะเนี่ยค่ะ เยอะจริงๆ ถ้าตัดเป็นท่อนๆเนี่ยค่ะ ตัดแบบเป็นท่อนเป็นท่อนอย่างเงี้ยค่ะ ตามข้อปล้องแล้วขยายพันธุ์ต่อเนี่ย โอ้โห ได้เป็นสวนๆเลยค่ะ นะคะ แม่ลาล่าก็เตรียมนี่ค่ะ ก็จะปลูกลงตรงนี้ ตรงถุงดำนะคะ ถุงดำแล้วก็กระถางไว้ เวลาเราจะย้ายลงไปปลูกที่สวนแล้วก็ค่อยเอาออกจากถุงดำหรือว่าในกระถางไปวางไว้อิงอาศัยกับ กับต้นไม้อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้คือพลูราชินีหินอ่อนใบยักษ์นะคะ ใบใหญ่ คือต้นไม้ที่อิงอาศัยของเขาเนี่ยค่ะ บริเวณโน้นนะคะ เขาโค่นลง เพราะว่าเขาตายนะคะ ต้นมะรุมตาย แล้วทีนี้พอเจอน้ำฝนหนักๆ โคนเขาก็เน่าแล้วโค่นลงแล้ว เผอิญเจ้าพลูด่างราชินีใบยักษ์เนี่ย ราชินีหินอ่อนใบยักษ์เนี่ย เขาอิงอาศัยอยู่ต้นนั้น มันก็เลยแบบล้มลงมาแล้วกิ่งก็หักอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือไม่รู้จะเอาไปปลูกที่ไหนแล้วค่ะ ไม่รู้จะเอาไปปลูกที่ไหนก็เลยจะต้องมาขยายพันธุ์ต่อ ถ้าสมมติว่าเราเอากิ่งนี้นะคะ ไปอิงอาศัยกับต้นไม้เลย เขาก็เลื้อยได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราอยากขยายพันธุ์ต่อ ก็โดยการตัดนี่ค่ะ ตัดเป็นข้อ ข้อ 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 ข้ออย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปชำ ชำในวัสดุพวก กาบมะพร้าว ขุยมะพร้าว หรือว่าชำลงดินเลยก็ได้ค่ะ เขาก็จะงอกนะคะ เหมือนที่แม่ดอลล่าทำ หรือว่าจะชำลงน้ำอย่างนี้นะคะ ชำลงน้ำไว้ให้รากเขางอกแล้วค่อยเอาไปลงดินก็ได้ค่ะ ง่ายดี ถ้าชำลงในวัสดุก็จะเหมือนแม่ดอลล่าชำพลูด่างยักษ์ต้นนี้ค่ะ ลงเขาก็งอกแตกตาเรียบร้อยค่ะ นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาชำพลูด่างยักษ์กันนะคะ เห็นตาเขาไหมคะเนี่ยค่ะ เขาพร้อมที่จะเลื้อยเลย อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ ส่วน ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นพลูราชินีหินอ่อนนะคะ ที่ปลูกลงดินไว้เพื่อที่จะเอาไปปักแจกัน แต่ถ้าเราเอาลงดินเนี่ย เขาจะเป็นพลูด่างราชินีหินอ่อนใบใหญ่เลยค่ะตัวนี้ แล้วก็สีสวยด้วยนะคะ สีสวยสวย เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็เป็นไม้ด่างโดยธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องพยายามด่างนะคะนะคะ แล้วก็คนปลูกก็ไม่ต้องพยายามลุ้น เพราะว่ายังไงเขาก็ด่างอยู่แล้ว เขาก็สวยอยู่แล้วนะคะ เป็นไม้ด่างที่ราคาจับต้องได้ แล้วก็เป็นไม้ด่างที่ยอดฮิตตลอดกาลนะคะ ใช้ฟอกอากาศ ถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้ก็เอาปักแจกันนะคะ เอาเข้าไปไว้ในตัวอาคารมุมห้องต่างๆ เพื่อฟอกอากาศให้สดชื่นนะคะ ส่วนถ้าเป็นพลูด่างยักษ์อย่างเงี้ย เราก็ให้เขาอิงอาศัยในต้นไม้ในสวนนะคะ ก็เป็นมุมฟอกอากาศ เป็นมุมที่เราจะมาสูดโอโซนบริสุทธิ์บริเวณที่เราปลูกพลูด่างได้นะคะ สรุปแล้ววันนี้แม่ดอลล่าก็จะต้องชำลงดินไว้ก่อนนะคะ ถ้าตัดเป็นข้ออย่างเงี้ยมันก็ได้เยอะแต่ตัวตัวที่แม่ดอลล่าจะชำเนี่ย มัน มันมีแค่นี้ค่ะ ทำยังไงดี <laughs> เพื่อนๆช่วยช่วยเม้นต์มาบอกหน่อยนะคะว่าแม่ดอลล่าควรทำยังไงดี หรือว่าจะชำน้ำไว้ เอาอย่างนี้แล้วกันบางส่วนแม่ดอลล่าจะเอาลง เอาลงถุงดำแล้วก็กระถางไว้บางส่วนก็จะชำน้ำไว้นะคะ เพื่อที่อีกประมาณสักเดือนกว่าๆแม่ดอลล่าคงได้กลับบ้านนอกก็จะเอาพวกที่ชำน้ำไว้นี่ไปลงดินที่บ้านนอกเลย เขาก็จะได้ขยายพันธุ์ต่อไปเยอะแยะมากมาย เป็นดงพลูเลยค่ะ ดงพลูด่างยักษ์เลยนะคะ มีใครอยากได้ไหมเอ่ย ไม่ต้องซื้อหาเลยค่ะ พอรู้ว่าแม่ดอลล่าชอบปลูกอะไรเพื่อนๆ หรือว่าเจ้านายนี่ก็จะหามาให้ปลูกนะคะ ก็แวะเวียนมาชื่นชมกัน ก็จะลงดินอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าแม่ดอลล่าเตรียมดินแล้ว ที่จริงเราวางอย่างนี้ก็ได้นะคะ วางตามข้อของเขาลงไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย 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 ทำอย่างเงี้ย ก็ได้เลยนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย เขาก็พร้อมเลื้อยได้เลย รากเขาก็ได้แล้ว กิ่งเขาก็ได้แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราวางลงอย่างเงี้ย ตัด ตัดตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็วางข้อลงเลยอย่างเงี้ย ก็ เขาก็จะโตได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าก็จะมาทำตัวนี้แหละค่ะนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะตัดเลยนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะยอดเขา ตัดตามข้อนี้เนาะ อุ๊ย ตัดเลยค่ะ อันนี้ทิ้งนะคะ ฝั่งนี้ทิ้ง เพราะว่ามันไม่มีตา นี่ค่ะ ก็จะได้สองท่อน เราก็จะปลูกเลยค่ะ ชำเลย โดยเอาตานี้ขึ้นนะคะ ใบนี้ไม่ต้องรีทิ้งนะคะ ให้เขาเหลืองแล้วก็หลุดออกเอง ปลูกต้นไม้ง่ายเข้าไว้ค่ะ ไม่ต้องอะไรยุ่งยากนะคะ อะไรที่ทำให้ชีวิตเราง่าย ทำไปเลยค่ะ แล้วก็ดูลักษณะของต้นไม้ค่ะ เขาชอบแบบไหน ถ้าเขาขึ้นง่าย อยู่ง่าย โตง่าย อย่างเงี้ยก็เราก็ไม่ต้องทนุถนอมหรือพิถีพิถันเขามากค่ะ นี่ค่ะ อ่า ยอดเขาก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็รากก็จะลงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเอาอีกหนึ่ง หนึ่งท่อนนะคะ นี่ เห็นไหมคะ พร้อมที่จะขึ้นได้เลย ราก รากอากาศก็ยังมีนี่ค่ะ รากอากาศก็ยังมีนะคะ ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะได้ข้อตายอีกข้อหนึ่งนะคะ ตอนนี้ <laughs> รวยพลูแล้วค่ะ รู้สึกว่า มีความร่ำรวยพลูด่างมากค่ะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ ชำพลูด่างยักษ์นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็มาทำอีกกระถางหนึ่งตรงนี้นะคะ นะคะ วันนี้แม่ดาร่าก็ มีภารกิจ ถ้า เลิกจากงานประจำแล้วก็ต้องมาทำอย่างเงี้ยค่ะ มาจัดการเจ้าเนี่ยค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่จัดการก็ชำน้ำไว้เลยค่ะ ให้รากเขาเดินให้หน่อเขาเดินไปนะคะ ส่วน พลูราชินีนี่ก็เดี๋ยวพิจารณาก่อนค่ะว่าจะลงต้นไม้เลยหรือว่าจะชำนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็ ง่ายๆนะคะ ไปซื้อพลูด่างกระถางเล็กๆมานะคะ พอเขาทอดยอดเราก็ตัดยอดของเขานะคะ แล้วก็เอามาชำเราก็ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆนะคะ ใจเย็นหน่อยค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนเราก็ได้ทั้งต้นไม้สวยๆ แล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชำพลูด่างยักษ์ ที่เยอะแยะมากมายนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ